กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงกรณีที่ลุงพลป้าแต๋นนะครับไปเข้าเครื่องจับเท็จ ว่าทางตำรวจเองนะครับใช้วิธียังไงในการที่ให้ลุงพลและป้าแต๋นนะครับเข้าเครื่องจับเท็จในครั้งนี้ ซึ่งทางลุงพลนะครับได้แจ้งว่าใช้เวลาในการเข้าเครื่องจับเท็จนะครับประมาณ6ชั่วโมง โดยป้าแต๋นนะครับจะเข้าตั้งแต่ประมาณ 11 นาฬิกาถึงบ่าย 3 โมงนะครับ และทางลุงพลนะครับก็ได้เข้าไปตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับโดยประมาณ โดยเมื่อวานนี้นะครับก็มีท่านตำรวจชั้นผู้ใหญ่น่าจะเป็นยศพลตำรวจตรีนะครับออกมาชี้แจงว่าในกรณีที่เข้าเครื่องจับเท็จของลุงกับป้านะครับ เบื้องต้นก็ต้องทำให้ทั้งสองคนนะครับรู้สึกสบายๆ และให้รู้สึกว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาไม่ดีกับลุงป้านะครับและหลังจากที่เข้าเครื่องจับเท็จแล้วก็ต้องมารอผลสรุปอีก30วัน ซึ่งน้ำหนักในการเอามาใช้ในชั้นศาลก็ต้องขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของศาล ท่านจะเห็นว่ายังไงนะครับโดยเครื่องจับเท็จนี้นะครับจะใช้กับนักจิตวิทยา โดยให้คำถามกับลุงพลป้าแต๋นนะครับล่วงหน้า ฉะนั้นคนที่มีพิรุธนะครับ ก็อาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงคำตอบ การให้คำถามล่วงหน้าก็จะทำให้ผู้ตอบนะครับไม่รู้สึกกังวลหรือกดดัน การเข้าไปอันดับแรกนะครับคือการทำให้ผู้ถูกเข้าเครื่องนะครับรู้สึกผ่อนคลายก่อนไม่ให้กดดัน แล้วค่อยทำการถามคำถามนะครับแล้วค่อยให้ตอบ แล้วนำมาวิเคราะห์อีกครั้ง ซึ่งก็เป็นมาตรฐานที่อเมริกาเขาใช้กันนะครับซึ่งต้องใช้เวลาในการตรวจเนี่ยประมาณ30วันถึงรู้ผล ไม่สามารถรู้ผลได้เลยนะครับฉะนั้นถ้าหลังจากที่เข้าสู่กระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จเรียบร้อยทางลุงพลและป้าแต๋นนะครับก็จะได้กลับบ้านกกอก ส่วนเรื่องคดีความนะครับก็คงต้องรอกันต่อไป ซึ่งการเข้ามาในครั้งนี้ของลุงพลและป้าแต๋นนะครับก็คือเข้ามาทำให้ครบทุกกระบวนการของการสืบสวนสอบสวนตามขั้นตอนของตำรวจ แล้วค่อยนำข้อมูลทุกอย่างนะครับที่ตำรวจได้มาประกอบกับหลักฐานด้านอื่นๆต่อไป ซึ่งทางลุงภูนะครับก็คาดหวังว่าหลังจากนี้ทางตำรวจก็น่าจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม และหลังจากนี้นะครับทุกคนในครอบครัวของน้องชมพู่ ที่ดูแล้วอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า เข้ามาสู่ทุกๆกระบวนการของตำรวจแล้วและคงจะเป็นประโยชน์กับทางตำรวจในการสรุปคดีในครั้งนี้ ได้ในเร็วๆนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ